ครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับลุงสงอีกคือเก่าแหล้วครับผม พอดีมา บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดงานมาหลายมื้อ ก็เลยมารีวิวแถวๆนี้ให้เบิ่งอีกคือเก่า อันนี้ก็เป็นเย็นๆแล้วเนาะ สามโมงสามทุ่มนี่ล่ะว่าว่าบ้านเฮาก็เรียกสาม สามทุ่มพุ่นล่ะ ก็ได้ ก็เลยสามทุ่มยังแจ้งอยู่เลย ก็เลยมารีวิวเบิ่งข้างๆบ้าน ข้างๆบ้านเฮามีดอกไม้หลายเด้ เห็นบ่ โอ้ดอกกุหลาบเพิ่น <laughs> ดอกกุหลาบเพิ่นแดงจึ่งครึ่งเลยดอกไม้เพิ่น เดี๋ยว ลุงจะพารีวิวเล่นแถวๆนี่แหละข้างๆนี่ มีเสียงรถมั่งเสียง ยังมั่งละแล่นอยู่แถวนี้ นะ รีวิวเบิ่ง พาย่างเล่นแถวนี้ออกจาก จักหน่อย น้อยย่างเข้าบ้าน ตะเวนมันค่ำลงมาแล้วตกดินลงมา เราขับกันไปอะเที่ยวกัน แสงมันอาจจะบ่ แจ้งไปไหนก็ได้แล้วเพราะว่ามันมืดแล้วสามทุ่มแล้วเนาะ ก็สิย่างไปเบิ่งไว้แหละเดี๋ยว พาย่างไปเบิ่ง เบิ่งตรงตรงข้างๆเนี่ยมันจะมีไอ้สวน สวนเมืองนี่แหละ แต่ว่า หนาวขนาดวะตอนนี้เริ่มหนาวแล้วครับผม อากาศมันเย็นเนาะก็เริ่มหนาว โอ้ รถแล่นไวขนาดเลยแต่ละคันแต่ละคันอู้ ตอนนั้นมาถ่ายแถวนี้มัน ตอนนี้มันขึ้นสูงกว่าตัวนี่ ป๊าดมันขึ้นมาออกดอกพร้อมตัวนี้ ออกดอกออกหมากพร้อมเนาะ โอ้ยเป็นหัวย่างดีเลยตัวนี้ บ่เห็นแล้ว เขาจะพามาถ่ายเบิ่งไอ้สวนแถวนี้มันต้นไม้มันขึ้นมาเต็มไปแล้วแถวนี้ หกเจ้าคือเลย โอ้ย มองไม่เห็นเลย ไปไปไป มันเป็นธรรมดาขึ้นไวปานนี้เลย โอ้ย มองเข้าไปในสวนไม่เห็นเลยแหละครับผม ต้องในย่างกลับไปอย่างเงี้ย เอ้ย ตาย <coughs> เบิ่ง ป่าไม้เบิ่งเบิ่งเลย จักมันต้นนี้หยังเนาะ ฮะ โอ้ยยอดบักใหญ่บักงามเลยเนี่ย เป็นหนามเลยอีกเด้เด็กพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เป็นหนามพร้อมในต้นหยังบ่เนี่ยบ่ฮู้คือกัน ผู้ใดฮู้ก็บอกเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ ถ้าเป็นยอด บ้านเฮานะโอ้ถ้ากินได้นี่เจ็บไปลวกกินแน่เนี่ย บ่ พูดนะ ออกมาไม่ได้บักงามเลยไหม ยอดบักงี้เนี่ยเห็นบ่ เป็นเคลื่อนหนามเนี่ยนะนี่เคลื่อนอย่างนี้เห็นบ่ เป็นหนามออกมาเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นเครือหยัง แต่ว่าเป็นหนามออกมา ก็ออกดอกนำเด้ เห็นบ่ที่เคยว่าไว้แต่คลิปก่อนๆว่าแต่ว่าถ้ามันออกดอกที่มาถ่ายเบิ่งเห็นบ่ เป็นดอกเดี๋ยวจักหน่อยเป็นเป็นหมากเนี่ยสิ มาถ่ายเบิ่งอีกเด้อครับผม อีกประมาณเดือนนึงนี่ล่ะ เดือนนี้ออกหมากแล้วก็สุกพร้อมเด้ อาจกินได้ด้วยเด้ เออ มันคืออาจกินได้เลยเราต้องมาเบิ่งก่อน กินได้น้ำนะ โอ้ ทางเขาบ่ให้เขาเพิ่นนั่นปีนเข้าไปในบ้านหมุนป่าเข้าไปพุ่นเนาะ โอ้ยหญ้า ฮอดหญ้ามันหนามันขึ้นขึ้นไวอีหลีในหนาเมืองนี่บ่มันธรรมดาเด้อ แป๊บเดียวเลยว่ะ ดอกมันกำลังก็ออกออกดอกแล้วก็ออกหมาก ออกดอกแล้วออกหมากอีกได้บาด บ่ เอานั่นเนาะก็บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานอาทิตย์ละบ่กี่มื้อหยังก็เลยบ่เฮ็ดหยังแล้วก็ เที่ยวมาหา ถ่ายคลิปให้หมู่เบิ่งอยู่จั่งซี้แหละครับนี่ก็คือ มารีวิว ต่างบ้านนอกเนาะครับผม แต่มื้อใดได้เข้าไปในเมืองยามใดจะได้ไปรีวิวในเมืองให้เบิ่งอีกเด้อ ตอนนี้รีวิวอยู่บ้านนอกเลยครับ รีวิวบ้านนอกก่อน เดี๋ยวกันได้เข้าในเมืองเมื่อใดจะได้ไปรีวิวในเมืองให้เบิ่งครับ เนี่ยเรารีวิวเล่นตามบ้านนอกตามถนนหนทาง ย่างไป รีวิวอยู่ข้างๆบ้าน กลุ่มวัยรุ่นเขาก็ปีนเขาหัวไปแล้วคนวัยรุ่นเขา <laughs> บ่ รีวิวให้เบิ่งกันเลยครับ รีวิวก็ไปทางนี้ก็ได้นี่มีดอกไม้เห็นปะ ดอกไม้ข้างบ้านนึกดอกไม้หยังมีแต่ดอกไม้งามในแถวนี้ เดี๋ยวจะพายางเข้าไปในซอย มันเป็นซอยหมู่บ้านเขาเจ้าดอกว่า เห็นปะ ต้นคล้ายๆกับต้นดอกกุหลาบ ดอกยังไงเห็นป่ะ ว่าดอกกุหลาบเลยเนี่ย คล้ายๆกับดอกกุหลาบอย่างก็ดอกกุหลาบน้อยๆเนาะ งาม ดอกงาม โอ้ งูเขาเข้าบ้านกันเบิดเจ้าของออกมายางผู้เดียว เดี๋ยวพารีวิวเข้าไปเบิ่งในนี่เด้อ เห็นปะ ในนี่มันน่าจะมืดตัวเว้ย เป็นหมู่บ้าน แถวนี้มันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านอย่างบ่เนี่ย ลืมอ่านป้ายครับ ทางเข้าไปย่างตีเลยเด้หมู่บ้านเขาจะ บ้านเขาจะเอาแบบ มีแต่หัวเป็นรั้วเป็นอย่างเนาะ อ่ะเบิ่งไปทางนี้ก็ได้ทางนี้เห็นแจ้งดีกว่าเห็นบ่เป็นหัวเป็นอย่างเขาจะอ้อมไปอย่างนี้ดี ก็ตามข้างๆเขาก็จะก็ ฉีดยา ฆ่าหญ้ามันตายหมดแถวนี้ หญ้ามันตาย ก็ มีคนอยู่อยู่นะแต่ว่าเงียบเงียบ บอกไว้ก่อนเด้อ เมืองนี้บ่คือ นี่ก็เป็นหมู่บ้าน บ้านเลขที่นั่นบ้านเลขที่นี่ไป โอ้ซอยหมุนไปฮอดพุ่น อยู่บ้านไผบ้านมันนะครับเงียบๆครับผม โอ้ ของไผของมันนะครับ เสียงบ้านนี่คนอยู่หลายเด็กน้อยเสียงเด็กน้อยเตะบอลปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มารีวิวเบิ่งอยากจะรีวิวไปทางไหนเนาะครับผม เบิ่ง มาให้เบิ่ง หมู่บ้านของเขา ซื่อๆดอกครับ หมู่บ้านเมืองนี้เขาเจ้าสิมีสนามหญ้าให้พร้อม เป็นสนามหญ้าเป็นอิหยังเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ เห็นปะนี่ก็ป่าหญ้า ต้นไม้เขาเจ้าก็เฮ็ด มีคนมาลัก โอ้ เกิดขึ้นมาสูงกว่าตัวนี้ต้นน้ำ น้ำยังบ่ฮู้ครับผม นกก็พอนกเนาะ นกก็หลาย ก็ พอดีแหละครับ ก็มารีวิวแล้วก็ที่ รีวิวกลับบ้านอีก โอ้ บ้านเพิ่นนี่ ที่ดินยาวเว้ยมาฮอดพี่ตัวนี้ ถ่ายอยู่ที่ที่เก่าๆนี่ล่ะบ่มีบ่ได้ไปถ่ายทางใดหรอกครับผมถ่ายไป แถวๆเก่าๆนี่ แค่นี้ก็ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงจะจบลงแค่นี้แล้วครับผม จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อืม ไม่รู้ว่าคลิปหน้าลุงสงจะ พาไปเที่ยวทางใดอีก ส่วนมากก็เที่ยวเรื่อยๆล่ะเพราะว่า <laughs> บ่ใครมี งานเฮ็ดก็เที่ยวไปเรื่อยๆโอเคนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายสุขุสุขนะครับผมโชคดีอย่าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสุขุสุขนะครับ